โอ๊ยทำอะไรแมว ทำอะไรแมว
ตายแล้วมั้งแมวตายแล้ว
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ข้าวใหม่มานะคะ อย่างหล่อเลยนะคะ หนวดยาวเลยมาพร้อมข้าวสวยนะคะ หนวดยาวเลยข้าวใหม่หล่อมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับข้าวสวย นี่คนสวยของเรา ข้าวใหม่หนวดยาวเป็นหนุ่มแล้วนะคะ วิเศษก็มา วันนี้พวกเรามาสวัสดีพ่อพ่อแม่กันครบทีมเลยนะคะ น้องๆก็สุขภาพดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ น้องๆกลุ่มนี้ก็อยู่กันเต็มเลยนะคะ ห้องนี้รอกินข้าว รอกินอาหารพิเศษที่แป้งกำลังทำนะคะ นั่งรอกันนะคะ วันนี้ช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะ มีคนโทรมาหาแม่เกียงนะคะ ตอนนั้นแม่เกียงอยู่ที่วัดป่านะคะแม่เกียงไปถวายเพล พระนะคะที่วัดป่านะคะ ก็มีคนโทรมานะคะ ก็ มาขอความช่วยเหลือจากแม่เกียงนะคะ บอกว่ามีน้องแมวถูกทำร้ายและถูกทำร้ายบ่อยมากนะคะ ถูกทำร้ายจากลูกสาวของคนที่โทรมาเนี่ยค่ะ ลูกสาวเขาเนี่ย รู้สึกว่าจะติดยานะคะ อายุ 36 ปีแล้วนะคะ คนนี้ค่ะ แล้วเขาก็ไปเอาแมวมาจากไหนไม่ทราบนะคะเขาก็เลี้ยงไว้ แมวนี่น่าจะอายุประมาณสัก4 เดือน 3-4 เดือนแล้วนะคะ ตามที่หมอบอกนะคะแม่เกียงก็ไม่ได้ถามทาง ต้นเหตุมาว่าแมวอายุกี่เดือนนะคะ ก็เขาติดต่อแม่เกียงมาว่า ลูกสาวเขาเนี่ยได้ติดยาแล้วก็ได้ทำร้ายแมวตัวนี้บ่อยครั้งนะคะ แล้วทีเนี้ยครั้งเนี้ยเขาทนไม่ไหวแล้วแมวเขาร้องมากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็เลยติดต่อแม่เกียงมานะคะ ทีนี้พอแม่เกียงรู้ข่าวนะคะแม่เกียงก็ให้เขาทักไลน์มาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแม่เกียงไม่รีบจัดการนี่น้องอาจจะไม่รอดนะคะ พอเขาทักแม่เกียงมานะคะแม่เกียงก็ได้ดูคลิปที่เขาส่งมาให้ดูนะคะแม่เกียงรีบ ตอบรับเข้าไปทันทีเลยนะว่าให้เขาแยกน้องออกมาให้ได้นะคะ เพราะว่าเอาน้องออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นอันตรายนะคะ ทีนี้พอแม่เกียงดูถามเรื่องราวมา เขาบอกว่า ในคลิปนี้เขาทำร้ายน้องตั้งแต่วันที่ 31 นะคะ ทีเนี้ยเขาก็เลยเอาน้องไปหาหมอ เขาบอกว่าน้องดูนิ่งๆไป แล้วก็น้องไปหาหมอ เอาน้องออกมาได้นะคะ แล้วน้องไปหาหมอนะคะ หมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้นะคะ แล้วเขาก็เอาน้องแยกออกมาไว้ก่อนนะคะ ทีเนี้ยเขาพยายามที่จะเอาน้องกลับไปให้ได้นะคะ แต่ทางแม่เขาเนี่ยก็ พยายามช่วยน้องไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยแม่เกียงก็ได้ดูคลิปนะคะ แล้วแม่เกียงก็เลยบอกเขาว่ารีบตอบรับเขาทันทีเลยว่าแม่เกียงจะให้คนไปรับน้องออกมานะคะแม่เกียงก็เลยติดต่อกับแฟนแม่กิ่งนะคะให้แม่กิ่งแฟนแม่กิ่งเนี่ยรีบไปรับน้องนะคะ ทีนี้แม่เกียงก็เลยบอกทางแม่ของเขาไว้ว่าให้ปกป้องน้องไว้นะอย่าให้เขาเอาไปให้ได้อย่าให้เขาเอาไปได้นะคะ ทีนี้เขาก็พยายาม ช่วยน้องไว้ก่อนนะคะ จนแฟนแม่กิ่งไปรับ ตอนที่แฟนแม่กิ่งไปรับเนี่ยเขาต้องเอาน้องออกอีกทางหนึ่งไม่ให้เขาเห็นนะคะ ถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาจะมาแย่งแมวตัวนี้ไป แล้วเขาก็เลยเอาอ้อมมาทางอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขานั่งอยู่อีกทางหนึ่งแล้วอ้อมออกมานะคะ แต่ทีเนี้ยกว่าจะเอาน้องออกมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ก็พยายามหนีเขาออกมานะคะ ถ้าไม่งั้นถ้าเขาเจอเนี่ยเขาจะไม่ให้เลยนะคะเขาจะเพราะว่าคนคนนี้เขาไม่กลัวใครเห็นแม่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ไปดูคลิปนะคะว่าคลิปตอนที่เขาตีน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันนะคะ
เฮ้ยทำอะไรแมว ทำอะไรแมว
โทรเรียกเลยโทรเรียกตำรวจเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำอะไรแมว
ถ่ายเลย ทำร้ายแมวถ่ายเลยเขาคุ้มครองสัตว์ด้วย ถ่ายเลย
ทำอะไรแมวแม่
มึงทำอะไร เอากล้องถ่ายเลย ถ่ายไว้
แมวมันยุ่งเอาขึ้นมาเดี๋ยวเฝ้าเอง เอาแมวขึ้นมา
เอามาเลี้ยงแล้วก็มาทรมานมัน
มันเจ็บนะหน้ามันยังเด็กอยู่ เข้าใจบ้างสิว่าแมวซน อีสองตัวเนี้ยเลี้ยงมาบ้านพังมาครึ่งบ้านแล้ว เอาแมวมา
ตายแล้วมั้งแมวตายแล้ว ทำสาแจ้งเลย ว่าตายแล้ว แจ้งเลย ทีนี้จบจบสักทีเบื่อเหมือนกัน
นี่แหละค่ะ ฟังเสียงน้องแล้วเศร้าใจมากๆเลยนะคะ ฟังแล้วหดหู่มากๆเลย น้องคงโดนกระทำมามากนะคะโดนกระทำมาบ่อยๆนะคะ จนแม่และ เด็กน้อยเนี่ยมาคอยห้ามคอยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ฟังนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่กลัวใครนะคะเขาก็แจ้งตำรวจนะคะ แจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกว่า เขาไปบอกตำรวจว่าเขาทำร้ายแมว แต่เขามาบอกญาติอีกทีว่า มีปัญหาในบ้านกันเองนะคะแล้วทีเนี้ย เขาให้ไปถอนแจ้งความนะคะไม่ต้องไปแจ้งความก็เลยต้องไปถอนแจ้งความให้เขานะคะทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเขาไปเจอแมวมาอีกเขาเอามาอีกแมวก็ต้องเป็นเหยื่อเขาอีกนะคะ เขาบอกว่าเขาห้ามไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า คนที่ติดยาเนี่ยค่อนข้างจะ ร้ายและน่ากลัวนะคะก็เขาไม่กลัวใครทั้งนั้นเลยนะคะแม้แต่ตำรวจเขาก็ยังเถียงตำรวจนะคะ ตรงนั้นก็คงเป็นเรื่องของอนาคตอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะทีนี้ น้องได้รับออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วแม่เกียงก็ให้แฟนแม่เกียงเนี่ยพาน้องไปตรวจหาหมอไปหาหมอแล้วไปตรวจเลือดตรวจอะไรนะคะก็น้องปกติดีทุกอย่างนะคะไปดูนะคะตอนอยู่บนรถเนี่ยน้องน่ารักขนาดไหนนะคะน้องร่าเริงนะคะน้องได้ออกมาจาก ที่นรกนะคะแล้วน้องรู้สึกว่าน้องสบายใจนะคะไปดูนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ได้ยินเสียง
มาขอนแก่นไหมลูกพรุ่งนี้มาขอนแก่นเลยนะ พรุ่งนี้มาขอนแก่นเลยนะ
ได้ยินเสียงกวางนะ
ไม่เป็นไรแล้วมั้งท่าทางไม่เป็นไรแล้วรอดปลอดภัยแล้วลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอดปลอดภัยแล้วลูก บุญส่ง
ตรวจหัดแมวตรวจหัดตรวจหมัดดีกว่า
ก็
เอ็กซเรย์ไม่ต้องหรอก
อยากจะรู้ไงว่าร่างกายน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าไงเลยอยากให้หมอเอ็กซเรย์ดูไง
ไม่เป็นดูแล้วไม่เป็นแมวเชื่องคือโดนคือเขาไม่อยากให้เลี้ยงมากกว่าแม่เขาอะยายคนเนี้ย
คนนั้นเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงอายุ36
คือว่า
ปีแล้วลูกเขาอ่ะ
เขาว่าผู้หญิงมันเตะชอบทำ นั่น มันไงเขาสงสารมัน
ไหนจับแมวก่อนเอาแมวขึ้นมาจับกล้องหน่อยถ่ายกล้องไว้อยู่ถ่ายคลิปอยู่ อยู่ในกรงใส่กรงไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพรุ่งนี้หรือมาคืนนี้ล่ะ
ฮะ
จะมาพรุ่งนี้หรือมาคืนนี้
โอ้ตอนนี้รถติด ตายเลย
นี่แหละค่ะก็ทั้งตีทั้งเตะนะคะทางสารพัดที่ทำกับน้องนะคะแม่ก็ตรวจร่างกายน้องแล้วนะคะน้องไม่มีอะไรนะคะก็ถือว่าโชคดีมากๆที่น้องไม่เป็นอะไรกระดูกไม่หักนะคะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะก็น้องจะเดินทางคืนนี้นะคะตกลงน้องเดินทางคืนนี้นะคะเพราะว่าวันที่4เนี่ยแม่กิ่งจะพาแมวไปหาหมอนะคะทีนี้น้องเนี่ยตอนคนติดต่อแม่เกียงมาเนี่ยแม่เกียงอยู่ที่วัดพอดีนะคะที่วัดป่านะคะแม่เกียงก็เลยหลวงพ่อก็ได้ยินเสียงแม่เกียงคุยกับคนที่ติดต่อมานะคะ ทีนี้แม่เกียงก็เลยบอกหลวงพ่อว่าช่วยตั้งชื่อให้แมวตัวนี้หน่อยได้ไหมหลวงพ่อวัดป่าก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องบุญส่งนะคะ น้องจะต้องเดินทางมาคืนนี้นะคะแม่เกียงก็ต้องรบกวนพ่อแม่อีกแล้วนะคะก็คือช่วยค่าเดินทางน้องด้วยนะคะทักแม่เกียงมาที่ ID Line นะคะ KT 2.5 หรือโทร 0808023039 พร้อมเพย์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ อันนี้ยายตัวแสบของเรานะคะ คุณหนูนะคะ คุณหนูถั่วงอกนะคะกำลังดื้อกำลังซนเชียว อยากจะออกมากๆเลยนะคะ เนี่ยปีนป่ายพยายามจะออกข้างนอกให้ได้เลย ไม่อยากอยู่ในกรงแล้วนะคะ ไม่อยากจะอยู่ในกรงแล้ว อยากจะออกข้างนอกแล้ว เนี่ย แข็งแรงแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ร้องเสียงดัง พ่อแม่ก็สบายใจเห็นเขาแข็งแรงดีนะคะ ส่วนบุญส่งเนี่ยถ้ามาเนี่ยแม่เกียงก็ต้องให้อยู่กรงไปก่อนนะคะ ให้แยกกรงไปก่อน ขังไว้สัก7วันนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงก็จะน้องไปทำวัคซีนนะคะ ก็ต้องดูแลกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าปล่อยทิ้งปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะคะ ถ้าปล่อยไว้ที่นั่น ถ้าแม่เกียงไม่ยื่นมือเข้าไปรับเนี่ย น้องก็จะอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ น้องน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเด็กพวกนี้แหละนะคะเนี่ยสีส้มเนี่ยน้องมีโอเนี่ยค่ะ น้องอาจจะโตกว่ามีโอหน่อยนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าอายุประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ ก็สงสารน้องมากๆนะคะ ก็ไม่รู้ทำยังไงนะคะ ก็นี่แหละแมวมีเพิ่มมาก็เพราะว่า ความสงสารของเรานี่แหละค่ะ ถ้าน้อง เจอเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าใครรู้เจอเหตุการณ์แบบนี้แม่เกียงเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ปล่อยผ่านเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้ารู้ว่าน้องต้องอยู่อันตรายแบบนั้นน่ะ การที่ปล่อยผ่านเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆ ที่จะให้น้องอยู่ในจุดๆนั้นนะคะ เพราะว่าน้องทั้งถูกทั้งเตะทั้งตีนะคะ สารพัดนะคะ จนน้องแน่นิ่งไปไม่มีเสียงนะคะ พอแม่เกียงรู้ข่าวแม่เกียงก็ต้องรับนะคะ เพราะว่านึกถึงลูกๆของเราเนี่ยได้อยู่ดีกินดีได้อยู่ดีมีสุขนะคะ กินอิ่มนอนหลับอยู่ไม่ต้องมีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พอรู้ข่าวว่ามีแมวถูกทำร้ายก็อดไม่ได้ที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ ก็แม่เกียงขอความเมตตาจากทุกท่านด้วยนะคะ ให้ความเมตตาช่วยค่ารถที่จะเอาน้องมาส่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอ๊ยทำอะไรแมว ทำอะไรแมว
โทรเรียกเลยโทรเรียกตำรวจเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำอะไรแมว
ถ่ายเลย ทำร้ายแมวถ่ายเลยเขาคุ้มครองสัตว์ด้วย ถ่ายเลย
ทำอะไรแมวแม่
มึงทำอะไร เอากล้องถ่ายเลย ถ่ายไว้
แมวมันยุ่งเอาขึ้นมาเดี๋ยวเฝ้าเอง เอาแมวขึ้นมา
เอามาเลี้ยงแล้วก็มาทรมานมัน
มันเจ็บนะหน้ามันยังเด็กอยู่ เข้าใจบ้างสิว่าแมวซน อีสองตัวเนี้ยเลี้ยงมาบ้านพังมาครึ่งบ้านแล้ว เอาแมวมา
ตายแล้วมั้งแมวตายแล้ว ทำสาแจ้งเลย ว่าตายแล้ว แจ้งเลย ทีนี้จบจบสักทีเบื่อเหมือนกัน